ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องจ้อด เฮาดี้ 26 นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภา สองห้าหกแปด นะครับ วันนี้บรรยากาศเดินทางก็ ค่อนข้างที่จะชุ่มฉ่ำกันแต่เช้าเลยนะครับ ก็ตอนนี้เขต ตำบลบางปูอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนี่น้ำท่วมนะครับ ช่วงเช้า เจ็ดโมงสามสิบห้านาที อันนี้บรรยากาศสองฟากทางนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนสุขุมวิทสายเก่านะครับ ที่จะเข้าไปตัวเมืองสมุทรปราการ บรรยากาศเช้านี้ก็อย่างที่เห็นเลยครับ รถติดแงกเลย ฝั่งขวาก็จะออกไปชลบุรีนะครับ ส่วนเราฝั่งซ้ายเข้าเมือง ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็น สำนักงานขนส่งจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ตอนนี้เรายังถึงนี่อยู่เลย ส่วนน้ำก็โอ้โหเต็มคลองแล้วอะ ล้นถนนเดี๋ยวน้ำทะเลหนุนอีก โอ้โห ครบ ที่นี่ที่เดียวต้องสมุทรปราการบ้านเรา ดูนะครับน้ำคลอง ตอนนี้ก็น้ำเต็มคลองแล้ว มอเตอร์ไซค์ก็ขี่กันมันเลยครับ เปียก ตอนนี้ฟ้าฝนก็มืดฟ้ามัวดินกันเลยทีเดียวเชียว แต่ฝนเริ่มไม่ลงเม็ด เยอะเท่าไหร่นะ เมื่อเช้าที่ออกมานี่ โอ้โห เม็ดใหญ่แล้วก็เม็ดหนาทีเลย ก็รับชมบรรยากาศกันไว้ครับ วันนี้ฝนตก
ลงชื่อของท่านยาย
ที่เขาลงประกาศเมื่อกี้อะไร
อืม
อืม สายไหนอ่ะ
อืม ออกทุกสายเลย
อืม
เห็นมอไซค์ก็ไม่
น้ำไหลแล้ว
หยุดเลยวันหยุด
อืม
ยังไม่ได้ขึ้นรถเลย กี่โมง อืม อืม
น้ำ
รอดใช่ไหม
ไม่ได้ระบายลงคลองนะถ้าน้ำระบายลงคลองฝั่ง <coughs> ขวามือก็น่าจะดีคลองใหญ่อยู่
อืม
แต่อันนี้มันไม่มีท่อที่จะระบายน้ำไปไง เลยเต็มเลยน้ำทะเลหนุนขึ้นมาอีก ถมมันไป ฟ้าก็ยังมืดครึ้มนะครับแต่ฝนเริ่ม เบาบางแล้วตอนนี้เจ็ดโมงสี่สิบ บรรยากาศการเดินทางไปทำงานครับเช้านี้ น่าจะได้ลุ้นแล้วว่าครับต้องเข้าสายแน่นอน
น้องตอบมาแล้วรอรถยังไม่มาสักคัน
อืม
แต่มันขึ้นคันเดียวกันเลย
อืม เนี่ยมาถึงฝั่งหน้าตาอากาศบางปูก็ฝนเริ่ม เม็ดถี่ขึ้นแล้ว ในนิคม เราก็น่าจะตกอยู่มั้งเนี่ย
ตกหนัก
อืม
มองให้เราไม่ได้เลย
วัดใจ ไปก่อนเลยจ้าระมัดระวังกันได้นะจ้า เดี๋ยวตกหลุม ฝั่งนี้ฝนเริ่มแล้ว สาสา ตากอากาศน้ำท่วมมาซ้ายมือ น้ำทะเลหนุนขึ้นมาไกลเลย ถ้ายังตกตอนนี้อีกสักสามชั่วโมงนี่เตรียมตัวเลย ล้นพะยะค่ะ
น้ำเราไม่เป็น
ดูดิตรงนี้ไม่เคยล้นยังล้นเลย มอไซค์อย่าเข้าใกล้เด้อน้ำมันจะ เด่นแรงนะคันนี้ <coughs> กระเซ็นแบบสุดๆเลย ฝั่งโน้นรถก็ไม่ค่อย ติดนี่หว่าหรือว่าเขาเข้าไปกันหมดนะ ฝนมันซาลงก่อน คนจะไปทำงานกัน
ตกมาตกมาแล้วแต่เลยครับ ผู้โดยสารเยอะอยู่
เสียงตกแตก มาอีกแล้ว สายเยอะอยู่แล้วขนาดรถรับส่งยังไอ้นี่เลย
ยังไม่มา
เออรถรับส่งยังไม่มาเลยจะเข้ากันได้กี่โมง ก็ฝนตกทุกวันนะครับ เฉพาะช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นตามเวลาเขาเลย ก็น่าจะเข้าหน้าฝนแบบ เต็มตัวแล้วแต่ไม่รู้ว่าปีนี้จะตกกี่วัน ก็ดูทรงแล้วน้ำท่าน่าจะดีนะปีนี้คือท่วมแน่ ทั้งกะเช้ากะดึกดูทรงแล้ว พยากรณ์อากาศเขาว่าไงบ้างไม่รู้ นี่ไม่ใช่ดิ เสียงไทยอ่ะเสียงไทยอ่ะโคพระโคกินอะไรอีกก็ไม่รู้ปีนี้ ไม่ได้ติดตามเลย
กินเหล้า
เออ เรานี่เมาแป๊ดเลย <laughs> ไม่ได้เมาเมาอะไรเลยกินเหล้าทีไรแล้วเมาแป๊ดเลย ครับครับ บอกว่าโคกินเหล้าเมาแป๊ด ขี้แตกหรือเปล่าไม่รู้ปีนี้ อย่างนั้นพระโคกินเหล้ากินยาจนขี้แตก มาทำงานแต่ละวันกลับรถสามสี่รอบ
ออกไป รีบ
มอไซค์กับสวีสวาดเนี่ยซ้ายขวาซ้ายขวาไม่รู้จะดูทางไหนก่อนเว้ย
รีบ
มีบางรถรับส่งพนักงานเพิ่งจะมา
ไม่ใช่ของเรา
เราแบบน้ำที่ตูมตูมตูม ไปอยู่ไกลนี่สาดจากกระจก น้ำคลองก็เยอะอยู่นะ ทางเข้าเรา มันก็เรียกดอกอะไรแดง
รถรับส่งมาแล้วครับ
ดอกอะไรนะแดงแดงสวยๆ ทางเข้านิคมนะครับ ไอ้ต้นดอกแดงๆเนี่ยมาดูนะสวยจริงๆ ต้องเห็นกับตานะ เขาเรียกดอกอะไรไม่รู้ แดงทั้งต้นเลย โอ้ย เจ็ดโมงสี่สิบเจ็ดละ
อืม มันโล่งใจ โอ้ ขับไปเที่ยวเลย
ขนาด เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ยังเพิ่งถึงนี่เลย
เราไปเที่ยว
ไปเที่ยวที่ทำงานฮะ ศูนย์เจ็ด และศูนย์เก้าอ่ะ เสียงแบบมันศูนย์เก้า พนักงานก็ยังรอรถรับส่งอีกเย้เลยยังไม่มา ยังมาไม่ถึงกัน ติดแงก อะไรเนาะพ่อใหญ่ คนอื่นเขาจะเข้านิคมเจ้าก็จะออกขวา แล้วเจ้าจะมาอยู่เลนนี้ทำมะเขืออะไร สอยดาคอยซะเนาะ เอาอีกแล้วเม็ดฝนเริ่มมาแล้ว พอใจนั่นก็จะตรงอีก เอา เอามึงเอา ไปก่อนเลยจ้า ขวางชาวบ้านชาวเมืองเขาอยู่เจ้าเนี่ย
มอไซค์
สิบล้อจะเอาไปกินเสร็จแล้วมอไซค์ เราต้องไปลอดใต้สะพาน ตัดขึ้นมาอย่างนี้ก็อันตรายเลย เข้ามาแล้วนะครับ อันนี้คือทางเข้านิคม อุตสาหกรรมบางปู
ไปทันจริงๆอะวันนี้ ลาพักร้อน
พักร้อนยังเหลือ สำหรับคนไม่มีนะ
แต่บอกลูกน้อง
ลากิจชัวร์
ต้องขึ้นรถรับส่งวะ
เออ
ยังไงก็รอด
คือรถรับส่งยังไงก็ โอเค สวัสดิการยังมีอยู่ เขาอะรถรับส่งเรานี่
รอต้องรอ
ไปซ้ายก็ไม่ได้แล้วเหยียบน้ำเลยคนอีก น้ำมันก็ยิ่งเยอะถ้าคนรู้จักก็จะเลี้ยวไปอยู่ <laughs> ยืนรออย่างนี้เหยียบน้ำใส่แม่ง หยอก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  อืมเจ็ดโมงห้าสิบจัดไป
ห้าอีกเหรอเนี่ย ต้องไลน์บอกก่อนห้า
อืม เราต้องเข้าซอยห้าซอยหกนู่นหรือมั้ง ไปไม่ถึงซอยแปดซอยเก้าอ่ะ ดูทรงแล้วแงกมา แต่ละองค์อะเนาะ ฝนลงเม็ดมาอีกแล้ว นักเรียนก็ไปโรงเรียนลำบาก อาจจะได้ขึ้นรถกัน เป็นสิแงกซะแล้ว ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เป็นการ ให้ชมวิวรถติดแล้วกัน การเข้าทำงานในแต่ละวันก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเมื่อเช้าก็ออกสายไปหน่อยนะ ก็เลย มาเผชิญรถติดกับเขา ก็ฝากกดไลค์กด ติดตามได้นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านคอมเมนต์อย่างสุภาพด้วยนะครับขอบคุณครับและสวัสดี